วันนี้นะคะน้องนุกธนดลนะคะ ปล่อยซิงเกิลนะคะ เพลงนะคะ ติดตามได้ทาง YouTube นะคะ ช่องของน้องนุกธนดลเองนะคะน้องปายก็มาทำบุญนะคะ โดยไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ ทุกคนก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ น้องทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ น้องอาจจะขอพรนะคะ อวยพรให้เพลงของบัดดี้ของเขานะคะ นุกธนดลปังๆแน่นอนเลยนะคะ ทุกคนก็สวยออร่าใจบุญมากๆเลยนะคะ ที่น้องบอกมองบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าน้องวัวที่น้องไถ่ชีวิตโคกระบือน่ะเขามองน้องอยู่น้องก็เลยมองด้วยนะคะ ทุกคนนี่นะคะเป็นภาพที่น้องทำบุญนะคะ แล้วก็น้องนุกธนดลนะคะ ก็พูดถึงน้องปายปายโอริโอนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนไปคนเดียวก็เหมือนน้องปายไปด้วยนะคะ ก็เวลาพูดอะไรคุยก็จะปาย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 มีปายอยู่ด้วยตลอดเวลาเลยนะคะ ทุกคนก็ขออนุโมทนาสาธุแล้วก็ขอให้เพลงของน้องนุกปังๆนะคะ ไปช่วยปั่นวิวกันด้วยนะคะ ไม่ได้ไปด้วยกันก็เหมือนไปแหละโทรวิดีโอคอลคุยกันตลอดนะคะ รักเนาะคนหล่อขาวสะอาดมากค่ะบอสนี่นะคะ ก็คือโทรหากันตลอดคอหากันตลอดและระหว่างนั้นก็คือพูดถึงปายปายโอริโอตลอดนะคะ ทุกคนชัดเจนนะคะมีความสุขค่ะ